มาค่ะ กินมะม่วงกวนกับน้องแอนนะคะ ช่วงนี้น้องแอนทำมะม่วงกวนค่ะ น้องแอนจะไม่ใช้พลาสติกหรือว่ากล่องโฟมตากนะคะมะม่วงน้องแอนจะใช้ใบตองค่ะ ตามธรรมชาตินะคะ ส่วน มะม่วงที่ทำก็มีหลาย พันธุ์ค่ะ ก็มีอกร่อง มะม่วงแก้วมะม่วงกะล่อน มะม่วงพิมเสนค่ะ ก็ มันก็มีตามหลังบ้านพักแล้วก็ที่ทำงานสามีค่ะ เขาจะสอยมาแล้วน้องแอนจะมาบ่มให้สุกให้งอมค่ะ แล้วก็จะมาปอกเปลือก แล้วก็จะมากรองเอาน้ำมะม่วงทิ้ง แล้วก็จะปั่น ปั่นเสร็จ ตอนเย็นน้องแอนก็จะเอาเก็บเข้าตู้เย็น พอเช้าๆมาน้องแอนก็จะเอามาปั่นใส่เครื่องปั่น ปั่นเสร็จน้องแอนก็จะกวน กวนนี่ประมาณถ้าอยากให้เป็นทรายก็ประมาณไม่เกิน5 นาทีค่ะ ถ้าเกินนั้นก็มันจะเหนียว มันจะกิน มันจะเคี้ยวแล้วมันจะไปติดฟันค่ะ แต่ของน้องแอนนี่ทำไม่ติดฟัน เพราะว่าน้องแอนชอบเป็นเนื้อทรายค่ะ เพราะว่าคุณยายสอนให้ทำเป็นเนื้อทราย ก็ทำมา ตั้งแต่อายุป.4 ป.5 มั้งคะทำมะม่วงกวนเป็นค่ะ เพราะว่าคุณยายฝึกมากับมือเลยค่ะ น้องแอนจะไม่ชอบที่เป็นเหนียวเหนียวค่ะ กินแล้วติดฟัน อากาศก็ร้อนร้อนค่ะตัวดำเยี่ยมเลยออกตากแดดทุกวันกวนมะม่วง ปีนี้ยังไม่ได้เยอะนะคะ ทุกปีน้องแอนจะทำได้ประมาณ400-500ได้ค่ะ แต่ปีที่แล้วนะ่ะไม่ได้ทำเพราะว่ามะม่วงไม่มีค่ะ แต่ปีนี้พอหาได้น้องแอนก็เลยทำ ทุกปีน้องแอนจะทำขายด้วยค่ะ แต่ ปีนี้ <laughs> คงจะไม่ได้ขายหรอกค่ะ ทำแล้วก็เอาไปบ้านฝากบ้านญาติให้พี่ให้น้อง แล้ว เขาก็ชอบกินค่ะ เพราะว่าน้องแอนจะทำเป็นเนื้อทราย งั้นก็ขอจบวิดีโอแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ